นี่จะดอกง่าย้ง่ายง่าย
โอ ผู้บ่าวหน่อยตัวนี้ เห็ดดอกไงครับ
เป็นบุญนะเว้ย
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้กับผ้าพี่ๆน้องๆนะครับ อ่ามาเบิ่งเห็ดฟางครับผม พอดีผ่านมาพอดีครับหลังจาก อ่าส่งนักเรียนแล้วเมื่อเช้านี้เนาะครับเนาะ ครับนี่ครับก็ ถ้าบ่เบิ่ง ดีๆบ่ค่อยเปิดเบิ่งอาจจะบานทิ่มนะครับนี่ครับนี่ก็ จังซี่นี่ก็ถือว่าบานครับพี่น้องครับนี่ จังซี่นี่ก็ บานนะครับนี่ครับข้างล่างนี่นิ่มแล้วครับนี่ ถ้าแกะออกนี่ก็นี่ครับ ก็จะบานแล้วครับนี่ครับ
กายได้ยุ่มแห้งกับพ่อกระเทือนแล้วนะมัน
ขายได้
<laughs> สวยแล้ว
แม่นอยู่ <laughs> จังซี่ก็ขายได้ครับผมนี่ขายน้ำบานก็เสียบคือกันล่ะครับ
ปัจจุบัน
มื้อนี้เห็ดส้งขาวเนาะป้าเนาะ
อืมมันเปิดอากาศดูแล้วมันไม่
ครับ เห็ดส้งขาวครับมื้อนี้อากาศเริ่มคล้ายๆครับบ่ค่อยเย็น ฝนก็บ่ค่อยตกเมิดมือคืออ่าช่วงที่ไอ้คลิปก่อนๆเนาะครับเนาะ คลิปก่อนๆอากาศบ่ได้เฮ็ดก็ จะดำครับผม ครับนี่ก็ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วครับก็จะมาอัดก้อนครับพี่น้องครับ อัดก้อนก็ประมาณนี้ครับก็จะมีบล็อก นี่เป็นขี้มันบ่ลุง
แม่นขี่มัน
นี่ครับเป็นขี้มันมันสำปะหลังบ่
แม่นมันสับปะหลัง
อืม
มาแต่ ลงหมูมันทั้งหมดละ
ก็ตันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอยู่หนองวัวซ้อครับแต่ว่าค่าขนส่งนี่ มาแต่ละเทือกับแพงเนาะ ก็ตกประมาณตันละสามสามร้อยบ่ลุงรวมค่าส่ง
แม่นแม่น
ประมาณสามร้อยครับ
ประมาณประมาณสามพันนะ
ค่าขนส่งนำ
ตีไปตันละสามร้อยหรอไปว่ามันท่วม
ที่ไปตันละสามร้อยครับ ก็เอาแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ บอกความสูงกับประมาณสิบเซนครับแต่ละบอก ก็ เอาแบบบ้านๆเฮาครับ อ่านี่ครับบอกของเพื่อนก็จะเฮ็ดประมาณนี้ครับ เพื่อนก็จะมีฝาไม้สำหรับใส่ อ่าเหยียบลงนะครับ เป็นแรงกดครับ จะเฮ็ดไปทีละแปลงบ่ลุง
แม่นไปที่เราแปลง
หรือว่าหรือว่าเฮ็ดก้อนให้มันครบเบิดเลย
แปลงครบนี่แล้วจะเอาคุ้มไว้แล้วตัดไว้
โอ้เอาให้มันแล้วทีละอัน อ่าโอเคครับพอดีแล้วครับบ่บ่ยาวปานใดเนาะ พี่น้องจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเป็น ขั้นตอนแรกครับผมแบบ คล้ายๆกับว่าเฮ็ดแล้วก็คุ้มไว้เนาะ บ่บ่ทันได้ใส่ไม้ไผ่บ่ไอ้ขั้นตอนนี้
บ่ สักสามมืออันนี้ใส่สองสามมือ
ต้องต้องตัดใยก่อนเนาะ
แม่น
ช่วงตัดใยครับเฮาจังจังค่อยเอา อ่าเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ
สามมือไปละตาเจ้สาม
ครับสามมือตัดใยก็คือหดน้ำแหละครับหดน้ำแล้วก็จังจะเอาไม้ไผ่แล้วก็เอาผ้าคลุมครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดแบบนี้สะก่อนก็ติดตามรับชมครับว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ก็ตรงมีน้ำมานำครับ น้ำหด หดให้เปียกจะได้ กดอยู่ครับจะได้เป็นก้อน หดประมาณนี้ครับ
ไปอยู่ไปไหนนี่
ครับเหยียบเลยครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
สบายครับ
สำหรับก้อนก็ประมาณสูงประมาณสิบเซนแหละครับพี่น้อง ประมาณสิบ สิบสองเซนครับประมาณนี้แหละ
สิบสองดอกอะไร
ครับประมาณสิบกว่าเซนนี่แหละ
ว่าอาจจะสูงได้ก็ดียังอยู่ห่อนบ่บ่ความห่อนไว้
ครับก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆนะครับอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้ครับ ยังทางนี้ก็ประมาณสักเกือบยี่สิบเซนครับ หน้าหน้ากว้างความยาวก็ประมาณสัก อ่านี่กับจะฟุตหนึ่งครับก็จะประมาณฟุตกว่าๆครับพี่น้องครับประมาณสามสิบห้าเซน บอกของเพิ่น นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับการอัดก้อน ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอน อการ อัดก้อนครับแล้วก็ เป็นขั้นตอนแรกครับ แล้วก็คลุมผ้าไว้ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ตัดใยกับล่ออีกพุ่นละครับสามมือครับพี่น้องครับสามมือสี่มือ ตัดใยแล้วก็คลุมผ้าครับเดี๋ยวก็จะ มาถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกครับ ผมก็ว่าดีกว่า อยู่ซื่อๆเนาะลุงเนาะ ครับมีงานมีหยังเฮ็ดก็พอผมว่าพอมีรายได้อยู่ครับ ถ้าเฮ็ดได้คือเพิ่นได้ครับนี่ก็คือนี่ครับต้องเฮ็ดประมาณสัก อ่ายี่สิบ เฮ็ดเฮ็ดให้หลายๆหน่อยนึงล่ะครับพี่น้องครับ
ยี่สิบแปดมันอยู่ได้พอดีนะคนบ่หลาย
ครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีคนหลายเนาะครับเนาะเพิ่นก็ อ่ามีคนแค่ คนเดียว สองคนกับแฟนเพิ่นนะครับ
นี่
มื้อนี้แฟนก็เบิ่งเบิ่งหลานบ่
หาคำหลาน
<laughs>
หลานมากไปเฮ็ดเสร็จแล้ว
ครับแฟนเพิ่นก็เบิ่งหลาน เพิ่นก็จะเฮ็ดบล็อกให้สูงๆไว้ครับพี่น้องครับนี่ครับบล็อกเพิ่นก็จะสูงประมาณยี่สิบเซนครับ เพิ่นก็จะบ่อัดครับเพิ่นจะใส่แบบธรรมดา พอหดน้ำไปแล้วปุ๊บ อ่าก็จะยุบลงแล้วก็กดลงก็จะได้พอดีครับผม แต่บล็อกไม้นี่เพิ่นจะเฮ็ดประมาณยี่สิบเซนครับไม้เพิ่นสูงประมาณยี่สิบเซน นี่ครับกดลงก็พอดีครับผม กดลงก็เหลือประมาณสักสิบห้า ความสูงประมาณสิบห้า สิบกว่าๆ นี่ก็ความห่างครับพี่น้องครับ ความห่างกับประมาณสักเอ่อสิบห้าเซนครับ แต่ละก้อนก็กาวครับพี่น้องครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ครับกันนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับก็ เฮ็ดประมาณนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดก้อนครับ บัดนี้ก็จะได้ อ่าคลุมผ้าไปก่อนครับ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยโรยนะครับเป็นปุ๋ยคอกแล้วก็เชื้อนี่ต้องเฮ็ดตอนที่ อ่าตอนแรงๆจังหน่อยครับพี่น้องครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนี้ไปก่อนครับสำหรับช่วงเช้าครับ ก็จะไล่เฮ็ดแบบนี้ไปจนครบครับนี่ครับ ไล่เฮ็ดแบบนี้ไปจนครบ มื้อแลงก็จังมาต่ออีกทีนึงครับ คลุมผ้าไปก่อนครับ รักษาความชื้นเนาะ บ่ให้แห้งครับ
เนี่ยตอน
ต้องเอาฟางใส่บ่ลุง
บ่บ้านใส่ดอก
อ๋อตอนนี้ปกไว้ซื่อๆครับมือแรงหมดแล้วครับ
บัดอันใส่เสียแล้วจึงใส่ฟัง คือมันนี้ไปคือต้องไปมันแห้งโพด
ครับ
เดี๋ยวโทรเอิ้นดอกปัดจักพุ่น
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็โทรเอิ้น ทำยาว
ขั้นตอนนี้ก็จะเฮ็ดไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็จะอัดก้อนไปเรื่อยๆครับ อัดก้อนไปจนครบมือแรงก็จะมาใหม่ครับพี่น้องครับ ครับพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับ ครับผม ผู้เชี่ยวชาญแมันบ่เอาลุงแล้วหรอบ่นี่
ผมเฮ็ดแต่โดนแล้วเฮ็ด
ไปนี่ก็ไป
อ๋ออันนี้คุ้มไว้ตั้งแต่เว้นแล้ว อ๋อพอจะเริ่มเนาะครับเนาะ ก็มาพบ กันไหมครับช่วง ตอนแรกครับผม บ่ฮ้อนแห้งเนาะครับเนาะ ครับหลังจากที่อัดก้อนแล้วก็ เพิ่นก็จะใส่ปุ๋ยคอกครับพี่น้องครับ เอาโอปอหวัดดีจ้า
ดีแล้ว
จ้าเพิ่งเลิกเรียนมาครับผม ก็จะที่ละขั้นตอนครับผม ขั้นตอนแรกก็ใส่ปุ๋ยคอก หลังจากที่อัดก้อนแล้วเนาะครับเนาะตามจริงถ้าอัดก้อนช่วงที่บ่แดดนี่ก็สามารถเฮ็ดแล้วไปเลยเนาะลุงเนาะ
แม่นแบบได้
เพิ่นว่ามื้อเช้า อ่าเริ่มต้นที่แดดเกินไปครับ
มันต้องบ่ไหว มันต้องกำลังหน่อยคนบดนะกำลังเพิ่งพอ
ครับ กำลังคนบ่เพียงพอครับมื้อเช้านี่
เข้าไป
ครับพี่ๆน้องๆก็เบิ่งไปที่ละขั้นตอนครับพี่น้องครับ
แล้วก็ไปย่องเสียเฮ็ด
เพื่อนก็เรียนรู้คือกันล่ะครับเฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะแต่ว่าเพื่อนก็ได้ผลแล้วครับเพื่อนก็ได้ ได้เก็บขายแล้วนะ
ผู้มาบอกแย่กันเด้คนมาบอกแย่เอิ้นเป็นอาจารย์เขา เป็น เชี่ยวชาญก่อน
ครับผู้ใดรู้ก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆครับผม ใส่ปุ๋ยคอก
เจ็ดหลุม
ครับ
หดเปียกให้ดีเด้อ
อันนี้คือแล้วแล้วบ่ครับนี่
เดี๋ยวใส่
ปุ๋ยคอก
แม่น
ครับปุ๋ยคอกแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ
บอกก็
ครับ ครับหลังจากที่ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียครับ ก็จะว่านประมาณนี้ครับผม
ตะกี้เพิ่นยังเอาห้ำ ห้ำซุ่มเป็นแป้งมาใส่น้ำ
เออแม่น
มื้อนี้มีอาหารเสริมใส่เลยมันบ่ใช่เนาะ
สมัยก่อนใส่ห้ามอ่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เป็นอาหารเสริมครับ
พัฒนา
ครับก็ใส่ปุ๋ยยูเรียครับผม
ยังมันตกลงนี่เด้อ
เฮ้ย
นี่
ได้ยัง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ๋อเดี๋ยวเรื่องอะไร
ครับปุ๋ยยูเรียเรียบร้อย ต่อไปก็หดน้ำเนาะลุงเนาะ
ครับ น้ำมัน
ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับแล้วก็
ตะกี้นี่ฮดนี่เกิดเกิดฮอดน้ำผิด
หดน้ำครับพี่น้องครับหดน้ำ
พายางปูฮอดใจนี่เกิดฮอดหันแล้ว
เมื่อพยายามมาทำมันถึงนี่
อันอันนี้คืออย่างครับเนี่ย
อันนั้นของเสีย อี เอ็ม
อ๋อเยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าขั้นตอนต่อไปเนาะ ครับแล้วก็รดน้ำครับผม รดน้ำรอบแรก ก็จะได้เฮ็ดคือกันครับตอนนี้เฮ็ดแปลงไว้แล้ว
ก็จะติดใจ
<laughs> เฮ็ดแปลงเดียว ไม่ได้เฮ็ดหลายครับเฮ็ดแปลงเดียวพอทดสอบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันจะมือนี่มีแต่มีแต่ขี้ดินเนาะ
โอ้ยตาออกได้ครับ
น้ำน้ำที่รถนี่ก็ใส่ อี เอ็ม ไปน้ำเนาะ
ไปครับ
ครับใส่ อี เอ็ม ไปจักหน่อยครับ ปรับสภาพน้ำ
จะเอาน้ำตาลน้ำหวาน เดี๋ยวใส่เดี๋ยวทุกคนใส่อยู่
ครับนี่ครับก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยยูเรียแล้วก็หดน้ำครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เลี้ยวขั้นตอนของลุงครับบัดนี้
ขี่มันนั่นนะ
วันนี้ก็วันนี้ก็จะไปหาป้าได้ครับบัดนี้
ขี่มันอ่าหัวใจ มันอมน้ำมันเกิดความร้อน
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเฮ็ดครับพี่น้องครับเสื้อเฮ็ดที่เพิ่นยี่ยี่ไว้ครับ
นั่นแหละมันขี่มันมันผสมดินหลายมา
ออกออกแดงออกแดงที่นี่นะดินแดงที่นี่
เปียลง ตะกี้นี่ไว้หัว
เป็นมันงาม
ปลาเล่บ่เฮ็ดน้ำเพิ่นบ่
เราบุญกัน
รอบต่อไปจังค่อยเฮ็ดแม่นบ่ กัดให้ผมสั่งแอมแปะน้ำเนี่ย <laughs>
ทางว่ามากครับมันดี
อันนั้นมัน
ครับ เอาบัดนี้ก็จะมาหาป้าได้ครับบัดนี้ ไอ้ สำหรับเสื้อเฮ็ดนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ก้อนละจักบาทเนาะนี่สิบห้าบ่ครับ
ค่ะ
สิบห้าบาทนะครับสำหรับ อ่าเสื้อเฮ็ดเนาะครับเนาะ ก็จะใส่อาหารเสริมไปน้ำครับสำหรับ ที่เพิ่นกำลังใส่อยู่นี่ครับ เพิ่นก็จะยี่ยี่ให้มันละเอียดแล้วก็ผสมผสมแต่ ไออาหารเสริมบ่ปะ
แม่น
ครับผม
อาหารเสริมกับอันนั้น
แป้งข้าวเหนียวบ่ได้ใส่อันบ่
บ่บ่ได้ใส่
อ๋อแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ตัวตัวนี้จะก้อนครับแปลงหนึ่ง
อันนี้ใส่สองก้อน
สอง แปลงหนึ่งต่อสองก้อนครับก็ ก็เท่ากับว่า หนึ่งก้อนสองก้อนนี่มีสิบเอ็ดครับก็ ก้อนหนึ่งก็จะประมาณสักห้าครึ่งครับ ห้าก้อนครึ่ง
ได้อย่างนี้ก็เพื่อน
รอบแรกก็ใส่ไปบางๆก็เนาะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยลบมาเทื่อนึง
ถามดูค่ะ ฮะ อันสินั่นตัดแล้ว แม่น แม่น มันขึ้นมาใหม่ตอนนั้น อืม เพราะว่ามันเบิดไปแล้วนะ
ก็มีแต่พี่แต่น้องกันครับที่มาเฮ็ดนำกันเนาะครับเนาะรอบหน้า อ่าก็จะเฮ็ดหลายๆคนครับเพิ่นก็จะสั่งขี่มันมาพร้อมกันเลย
อันนี้ลองเรียนรู้ซื่อ
ครับ สิบตันกับบ่หลายเนาะ
บ่
เพราะว่า อ่าขี่มันนี่จะมีน้ำหนักครับพี่น้องครับ กับว่าดินคักๆนี่แหละ
แม่นจ้ะ
<laughs> คือดินนี่แหละครับหนักขนาดเลย ครับนี่ครับก็โรยไปให้ทั่วครับพี่น้องครับ
ปลาลาดของมัน เพราะว่าเฮ็ดทุกอันเขาเขาแนว
ทางพุ่นก็เฮ็ดหยังบูพุ่นน่ะ
มันมาเกิดข้างนอกก็ได้
<laughs>
แค่ประมาณทำมันเนี่ย
นักเรียนครับผม
ตามธรรมดาเพิ่นเฮ็ดคือจังแปลงผักน่ะยกลงข้างๆไปนำเด้อ
ครับ
อันนี้ยังบ่พากันนั่นยัน
ผมว่าจะเฮ็ดลองเฮ็ดอีกแบบหนึ่งอันที่ว่าบ่ต้องเฮ็ดก้อนนะ
โอเทลาด
ครับมันจะขึ้นบ่
นั่นเด้แปลงนั่น แปลงใต้
แม่นบ่
ต้นไม้อันตั้งนั่น
อ๋อขึ้นดีบ่ครับ
มันบ่ค่อยขึ้นปานใดคือมันบ่ดีคือจังอันนี้
เฮาเฮาต้องทุบให้มันแน่นๆหรือเปล่า
แม่น
ถ้าบ่เฮ็ดเป็นก้อนต้องเวลาห้อยเฮาต้องทุบให้มันแข็งแน่นๆจักหน่อย
อืม
คิดว่านะ
แต่มันเพิ่น ก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่งเลยว่าเฮ็ดบ่ทันได้นั่นดอก
แล้วแต่สูตร ลองเบิ่งลองเบิ่งเฮาก็ลองเบิ่งล่ะอันใดดีบ่ดี
แต่มันก็เกิดอยู่แฮ่งบ่เกิดอันดีคือจังอันนี้
ครับก็อยู่นี่ก็มีแต่คนทดสอบล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยก็ถือว่าได้ผลครับเพิ่นก็ได้ขายเรียบร้อยแล้ว นี่ครับกาสองก้อนพอดีครับพี่น้องครับก็ห้อยไปเรื่อยๆ ข้างบนนี้บ่ห้อยแม่นบ่ครับ
ถ้ารอบมาอีกถ้ามันเหลือก็ห้อยอยู่จ้ะ
อ๋อครับเอาข้างๆสักก้อนครับพี่น้องครับ
จังว่า เอาท่านไหนมาเบิ่งได้ไหม
ครับหลังจากที่เฮ็ดทั่วแล้วก็จะห้อยข้างบนพร้อมครับบัดนี้
น่าจะทั่วไปว่ามันเที่ยบ่เกิดเนาะ
ครับห้อยไปทั่วเลยครับบัดนี้
มันเกิดเกิดน้ำก่อนอยู่นะ
เบิ่งดู
ว่าแหมเสียงคือมีดอกบานน้อยๆพอมองแพงแหว่ง
มีบ่ พวกก็มีอยู่ได้ละโอ้มีอยู่ครับเนี่ย
งอนน่ะแต่ว่าดอกน้อยมันมีอยู่
ครับมีอยู่ครับ
แต่มันเสียงคือบานเห็นดิ
เพิ่นก็ซ่อมเบิ่งครับเกิดหลายอยู่ได้ล่ะครับพุ่นน่ะ
ซุมนั้นมันบ่ทัน อืม บ่ทันได้อันนี้ซุมดอกอันนั้นมันอยู่
นี่ครับ เกิดหลายอยู่พุ่นน่ะตอเหมาะแต่แม่อยู่ครับ
อืม หลายอยู่ทั้งซื่อ
ก็มีอยู่ เกิดเรื่อยๆแหละครับ นี่ก็เฮ็ดต่อไปอีกได้หลายอยู่นะครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดไปได้จนสุดครับอีกหลายเติบอยู่อีกหลายแปลงอยู่ครับ ดินก็ขุดง่าย ขุดบ่ยากครับ แปลงนี้ก็บ่ยากตัวนี้ขุดทางขึ้นก็ได้ตัวนี้เห็นบ่ลุง ขุดแต่ข้างๆขึ้นขึ้นทั้งเทิงนี่ก็ได้แล้วครับ ว่าแต่ฝนตกแล้วบ่ท่วมใช้ได้ครับ เอานักเรียนเห็นหยังน้อทั้งพุ่นน้อ
หา เจ็ดหลุมพอดีครับ
ครับก็หลังจากที่โรย เสื้อเห็ดแล้วสองก้อนนะครับ โรยจนทั่วแล้วจนเบิดแล้วก็ น้ำเพิ่นก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็น จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ก็จะผสมไปน้ำน้ำพร้อมนะครับแล้วก็หด ผสมกับฝาหนึ่งเนาะ
จ้ะ
กะเอา
บัวหนึ่ง บวกแล้วก็สองบวกสี่บวก
ครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนคุ้มไว้ครับคุ้มผ้าไว้ คุ้มผ้ายางครับ
ดึงไปก็ได้ดึงไปอีกก็ได้ อืม
คุ้มนี่ไอให้อากาศเข้าได้บ่ครับ
บ่จ้ะ
ปิดให้เบิดเลยเนาะ
นี่นี่นี่หูหนึ่งอากาศเขาได้อยู่
ใส่มันว่างเพื่อน
นักเรียน นักเรียนกับนักเรียนกับซ่อมมึงนี่ไหม
ล้างมือจังไดล่ะ
บ่เป็นหยังล่ะเดี๋ยวกลับเธอเดียวเลย
ล้างพอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว มื่อนี้ก็มาเรียนรู้น้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
มันเป็นล้างให้นี่เหนียว
ครับ ถมไว้ให้มิดชิดครับพี่น้องครับล่มมากก็ เอาให้อยู่ครับผม ผ้ายางนี่ก็อยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งครับคิดว่า
เขียนกับชุดให้เขียน
ก็จบขั้นตอนเนาะครับเนาะขั้นตอนนี้ เอาฟางกบบ่ครับช่วยไอ้ตอนนี้
ออกฟางมากกบอยู่จ้ะ
เอาฟางปิดเลยเนาะครับเนาะ วันนี้อีกสี่มื้อครับผมเพื่อนก็จะ หามาเบิ่งครับว่า ตัดใยครับผมว่ามีใยหลายบ่ เพื่อนก็จะทำการตัดใยอีกทีนึงครับแล้วก็จะมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับใส่ลงไปเลยครับ
ไม่ต้องอ่านได้บ่ใส่เนาะ
อือฮึ
แต่นี้เรามา เอามาใส่ออกมาใหม่
อืมใจมันเอาของเขา
มันก็ได้เตรียมไปแล้ว
ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็ถึง ตอนที่เพิ่นตัดใยก็จะได้ได้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ในคลิปนี้ก็จะขอให้น้องโอปอนะครับ เป็น คนสวัสดีปิดคลิปให้นะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณลุงคุณป้านะครับ ที่ให้ความรู้นะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า